สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาเตรียมโตไปตลาดค่ะ อัน นี่ก็สำคัญที่สุดก็คือแมสนะคะแมส แล้วก็ นี่ทำแบบอีสานบ้านๆเนาะพี่น้องได้กระตากระตาแบบกระตานี่มาตะโดนแล้วล่ะก็สิไปตลาดเนาะพี่น้องเนาะ นี่ได้กระตาแล้วค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งว่า สิพากันไปจังใดเนาะพี่น้อง เดี๋ยวเปิดประตูกันจะเข้าจักเข้า หากุญแจกันพี่น้อง นี่แหละค่ะ เปิดประตูแล้ว เดี๋ยวสิพาไปตลาดค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ก็มาฮอดตลาดอีกคือเก่าหรอค่ะมาฮอดตลาดแล้วแต่ว่ามื้อนี้มาอีกตลาดหนึง มาตลาดเจริญสุขเนาะค่ะเดี๋ยวให้เบิ่งป้ายค่ะ ตลาดเจริญสุขเนาะค่ะตลาดจันทบุรีค่ะเพิ่นว่ามีอาหารสดอยู่แถวนี้มาเบิ่งค่ะพายางน้ำกันเนาะค่ะเนาะ พายางค่ะ เข้าไปในตลาดเนาะพี่น้องเนาะ เข้าไปในตลาดเจริญสุขพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่นสิมีหยังแหน่เนาะค่ะเนาะ เดี๋ยว พยังเบิ่งตลาดเนาะพี่น้อง ว่า คนสิมีอย่างแน่ ยายจำนี่เด้ยายบุญ สวัสดีค่ะแม่ค้าขายไส้กรอกตัวนี้แม่นี่แม่เห็นว่านี่เพิ่นกำลังเริ่มก่อไฟพี่น้องแม่ค้าขายไส้กรอกได้น่ะนะเห็นว่าคนบ้านน้องแขค่ะอันนี้ก็คนสารคามค่ะเพิ่นมา ถ้ามาหากินอยู่จันทบุรีคือกันค่ะ
กำลังตั้งร้าน
นี่เด้อค่ะร้านเพิ่น ซื้อร้านไส้กรอกแม่ราตรีเนาะพี่น้องเนาะนี่ละร้านเพิ่นอยู่ตลาด ไอ้เจริญสุขจันทบุรีเนาะค่ะเดี๋ยวย่างมาได้อยายบุญ ย่างตลาดจะเข้ากันไปกับยายจำ นี่ค่ะมาย่างตลาดน้ำกันค่ะ ว่าเพิ่นสิมีหยังแน่ นี่ผู้พามาเพิ่นพามาตลาดเจริญสุขพี่น้อง ย่างน้ำกลนยายจำไป ว่า เพิ่นสิมีหยังขายแน่ ย่างไปนี่จะเข้ายายจำ นี่ตลาดผักเนาะพี่น้องเนาะ นี่ตลาดผัก ตลาดผักสวยๆค่ะ สดสดสวยๆลอกไหนพี่ เออไปย่างย่าง
อ้าวเนื้องัวบ่ทันมา
เห็นบ่อผ้าขนมาตะเวนตะเวียงไรเจ้าเนี่ย อันนี้ร้านไก่พี่น้องร้านไก่โอ้ไก่ไก่สดสดสวยๆเนาะพี่น้องเนาะ ไก่สดสดสวยๆ ย่างต่อไปจ้าไปน้ำก้นเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ เพิ่นพาไป ป้าผักไหมพี่น้องผักมีแต่สดๆคือกันล่ะค่ะ ผักไม่อย่าจำ ผักไหม เดี๋ยวเขาจะมาเอาเนาะ ฮะ
เดี๋ยวค่อยมาซื้อ
เดี๋ยวคนมาถือใครเจ้าสิไปซื้อร้านใด
คนบ่ทันมาอยู่
คนว่าท่านมายางรอเบิ่งก่อนปะ พี่ยางทางพี่ก่อนบ่เด้อ อืม อันนี้ร้านขายหมูพี่น้องร้านขายหมูสดๆค่ะโอ้ยเนื้อหมูจะมันงาม อันทางนั้นเป็นตลาดอันขายอาหารทะเลพี่น้อง นี่อาหารทะเล หอยพอกบ่ อันนี้หอยพอกมีแต่หน่วยใหญ่ๆพี่น้อง ป้าขอทายหน่อยเด้อจ้า
จ้าไม่เป็นไรตามสบายเลย
หอยพอกค่ะอันนี้ อันนี้หอยแมงภู่อันนี้หอยหยังคะ
หอยหวานจ้า
หอยอะไรนะพี่
หอยหวาน
หอยหวาน หอยหวานพอนะ ดูดูหอยพอก อันนี้เอาไปย่างเด้อพี่น้องใส่สังกะสีแล้วก็ย่างแซ่บแซ่บข่อยเคยกินอยู่พี่น้อง นี่เห็นบ่หน่วยบ่ใหญ่ๆ
หอยใหญ่น้ำผุด
เออ น้องเคยไปงุ้มพร้อมเด้
หนัก
เออข่อยเคยไปงุ้มอยู่เด้นี่ยาย
ตอนงมมัน
พวกไอ้พ่อใหญ่ป้อเด้เพิ่นหามาขาย
เออเคยไปงุ้มอยู่ ปูค่ะ ปูสดๆ กุ้งสดๆ ยังเต้นนาวๆอยู่ด้วยค่ะ กุ้งสดๆค่ะ มาค่ะ ปูกับปูสดๆ ทางนี้ก็สดค่ะ ตลาดปูตลาดหอยเนาะพี่น้อง โอ้ยปูงามค่ะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวยางเบิ่งก่อนจะสิซื้อ นี่สดสด อันนี้หอยนางรม ขอถ่ายหน่อยนะคะ หอยนางรมจ้า อันนี้ปลากับปลาสดๆอยู่อุ้ยตลาดนี้สดดี
ปลาหน้า
ปลายังเต้นอยู่
ตลาดเจริญสุขปลาตัวบักใหญ่
เอ้ย เออ ตัวบักใหญ่ นี่ปลาเข็งเด้อพี่น้องปลาเข็งตัวบักใหญ่หนึ่งอันนั้นหอยจูบหอยจูบบ้านเฮาเนาะ ปลาปลาอยู่นี่สดๆเลยพี่น้อง มาเด้อผู้ผู้ใดสิมา
อยากได้ปลาดุกอยากเป็นปลาหน้าปลา
ตลาดเจริญสุขค่ะ
อีกเครื่องชั่วโมงมันเอาไปนั่นมา
อืม
โอ้ยปลาโดด
เบิ่ง ปลาคอกับมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาดุกกับมีแต่ตัวใหญ่ๆเบิ่งเขาจับปลา เบิ่งวิธีจับปลาเด้อจับไม่เป็นมันตอดเด้อพี่น้อง จับบ่เป็นมันตอดเด้อ โอ้ยคนก็เก่งแท้ <laughs> บ่เคยเห็น อุ้ยกบก็มีไอ้จำผัดเผ็ดกบบ่ จะเฮ็ดเป็นบ่ กะเพราอยู่บ้านเฮา ผัดเผ็ดเนาะ อุ้ยบักหอยแครงบักหอยแครง หอยแครงพี่น้อง โลติกถึงนึง นี่กับปลา ข้างในก็มีแต่สดๆอุ้ยกุ้ง สุดยอดเลยพี่น้องสุดยอดสุดยอดสุดยอดอาหาร สุดยอดนี่แหละพี่น้องตลาดเจริญสุขค่ะคนว่าอีกครึ่งชั่วโมงผมจะสิมา อันว่าสิพากันมาซื้อเนื้อไปลาบพี่น้อง สิมาซื้อเนื้อไปลาบ นี่ค่ะ นี่ค่ะตลาด ก็สิซื้อหยังย่างเบิ่งก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ย่างเบิ่งก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเราจะซื้อ ย่างเลาะเบิ่งก่อนเพราะว่า แม่นซื้อไปแล้วตลาดเนื้อบ่มาก็หนักคือเก่าพี่น้อง
ได้นะครับปลาหมึกกุ้งไหมครับ
นี่เห็นบ่กุ้งคนสดๆมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะ เบิ่งเนี่ยตลาด ตลาดปลาทางนี้ปลาเนาะพี่น้องเนาะ ตลาดนี้เขาเจ้ายิ้มแย้มแจ่มใสดีอยู่ดอก เนาะ เบิ่งปลา ปลาหมึก เดี๋ยวสิซื้อแป้งมันสำปะหลังกัน พี่มีแป้งมันสำปะหลังบ่จ้ะ
มีจ้ะสิบบาทหรือยี่สิบ
เอาสิบบาทพอค่ะ <laughs>
นี่จ้ะ
ค่ะ
ใช้เปล่าหนู
โอ้มาเบิ่งผักพี่น้อง มาเบิ่งผักอย่าจำแล้วซื้อผักกำละสิบบาทป้ากำบางไงสิบบาทพะนะพี่น้องเบิ่งเนี่ย ข่อยบ่ปลูกกินแท้ๆ ข่อยซื้อกินพี่น้องเบิ่ง กับบ่ได้
ก็สิบ
เอาบักทั่วน้ำแน่พี่ เอาทั่วน้ำแน่ นี่ค่ะนี่ค่ะเห็นบ่นี่ ถือๆนึงผักห้าสิบบาทบักแตง ป้าผักมีแต่ถือๆพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ มาย่างตลาดน้ำกันเนาะค่ะ ย่างตลาดน้ำกัน กระเป๋าขาดบ่
หนักเงิน
โอ้ หาเงินอีกแล้ว หกสิบบาทซื้อไปกินหมูแรงพี่น้อง พากันไปกินข้าวหมูแรงกัน นี่ร้านผักเจริญสุขค่ะไปซื้อยังอยู่พี่
ผักเอ่อผักผักชีจีน
ไปซื้อกินอยู่ร้านไหนพูดร้านปุ่นงามงาม
จีนต้นหอม
มาพี่ร้านพี่ร้านพี่งาม เห็นอยู่ร้านพี่ นี่ร้านนี้ก็งาม นี่มาซื้อผักซี่กินต้นหอมพี่น้อง
จำจักบาท
นี่ผักซี่กินต้นหอม นี่ล่ะตลาดคนใหญ่ๆพี่น้อง พามายางมื้อนี้ อันพายางหมองหันหมองนี้พี่น้องเบิ่งตลาดบ่ใหญ่เลยตลาดของสดสดอีหลีพี่น้อง ตลาดเจริญสุข เขาเจ้ากำลังมาก็มีพี่น้องเขาเจ้ากำลังมา อันมื้อแต่ว่ามื้อนี้มาตะเวนแน่เนาะพี่น้องเนาะพามายางตะเวนแน่ สิได้ไปเฮ็ดกับข้าวกินค่ะ อันนี้เอบุญพี่น้อง คนทางมหาสารคามบ้านตุข่อยล่ะเพิ่นมาทำมาหากินอยู่นี่ที่แรกก็พากันมาหาจีพ่อยจีหยังล่ะพี่น้องเอาไปเอามาก็มาขายใส่กรอก
ฮัลโหล
อันกำลัง
อยู่ไสอยู่บ้านติ
กำลังดังไฟพี่น้อง
ผู้ข่อยออกมาซื้อของ
นี่ใส่กรอก ใส่กรอกยายบุญพี่น้อง มาซื้อซอยเล่าในเด้ออยู่ตลาดเจริญสุข นี่ล่ะค่ะอุดหนุนกันค่ะอุดหนุนกันค่ะคนบ้านเดียวกันนี่ล่ะ เราฟ้าวฝ่าเฝ้าน้ำเงินน้ำทองยายบุญนี่ ออกมาสวยกับบ่ได้ คุณผู้หนึ่งก็คุยแต่โทรศัพท์กับกิ๊ก <laughs> เออนี่คนสิมีใส่กรอก หมูเปรี้ยวใส่อัวไม่เปรี้ยววุ้นเส้นไม่เปรี้ยว บ่เปรี้ยวกับมีพี่น้อง คุณแม่ค่ะ อันนี้มาซื้อเนื้อพี่น้อง
สิบบาทเอาแบบไหน
นี่พระยายจำมาซื้อเนื้อ
เนี่ย
เนื้อสดๆเนื้อสวยๆ
นี่ก็นุ่มๆดีนะ แล้วมันแพงเพราะว่าเป็นตัวสเต็กไง
นี่ค่ะ เนื้อสดๆสวยๆพี่น้อง
นั้นดาวกระจายค่ะ อันนี้เขาเรียกดาวกระจาย
เลือกยายเลือกเลือกเลือก
โอเคค่ะ
<coughs> ถ่ายทางนี้ก็ได้ เอาหยังก่อน
เสียห้องไห้
เสียห้องไห้
นี่บ่ นี่บ่เสียห้องไห้
เสียห้องไห้ปะนะ กินแล้วไห้เด้อ
ห้องไห้มะข้าวบอกข้าว
อันนี้มาพอเนื้ออีกร้านหนึ่ง ยายจำนี่เราสิมาเหมาตะเข้าเจ้าละเนื้อเพิ่นสดๆพี่น้อง
ร้านนี้มากร้านนี้มาก
เออเพิ่นมักร้านนี้พะนะ
น้ำหมาตลาดอืม
ร้านนี้เพิ่นว่าเบิ่งกระเป๋าข่อยนำแน่เด้อ ตลาดเจริญสุขแต่ว่าผู้ขายอยู่พะผ้าอยู่ซอยเฮียนข่อยพะนะ ข่อยบ่พ้อเพิ่นจักเที่ยเพิ่นก็บ่กล้าไปเฮียนข่อยเพราะว่าหมาหลาย ก็เลยพากันนำกันมาพี่ พุ่นผู้พามาซื้อ ยายจำเป็นเจ้ามือเด้อมื้อนี้ มื้อนี้ข่อยเป็นผู้ทายอย่างเดียวข่อยบ่ได้สนใจดอกไผสิเป็นเจ้ามือบ่เป็นเจ้ามือ ยายจำเป็นเจ้ามือยายจำแล้วสิไปกินค่ะ
เอาเนื้อโลก็แล้วกันเอาโล อะไรโลสาม สามเอาเนื้อเอาเนื้อใส่ เนื้อใส่มันบ่บ่เหนียว
เอาตับเยอะๆแน่ยายจำ
รับลาย
เอามาขวางทางเพิ่นพี่น้อง
เอาเสียรถเฮ็ดรถ
ขวางทางเขาเจ้า
หนูก็ได้บ่ฮู้
ฮะ
เนี่ยอยู่ไกลสอทอดหนูอยู่บ่
เขาบ่ฮู้จักไผเลยเขาอยู่นำเพิ่นผู้เดียว เขาบ่ฮู้จักผู้ใด
ซอยสองสอทอดหนู
สอท่อหนู อุ้ยพ่อใหญ่ข่อยจะแม่นบ่ฮู้จักไผ
มันจะมาแต่ใส่กันอยู่บ่ฮู้
ข่อยอยู่ต่างประเทศ
ต่างประเทศ
เออ
กระเดาก็มีแล้วเนี่ย
ผักกระเดากินกับหยังก็แซ่บ ถ้าไปกินกับข้าวรสซองก็บ่แซ่บ นี่ค่ะ
สามร้อยเก้าสิบ
เครื่องหนอกเครื่องในเพิ่น
เลือดเพียเนาะ
จังซั่นล่ะพี่น้องพากันซื้อของได้เต็มตาเต็มเตียงแล้วคุณ คุณน่ะได้เต็มตาแล้วพี่น้องแล้วก็สิพากันกลับบ้านแล้วพี่น้องมาตลาดเจริญสุขมากับยายจำนี่สองคน เดี๋ยวพ้อกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเจอกันค่ะสวัสดีค่ะ